สวัสดีครับ พบกับ Digital Break Time Podcast ครับ กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับ วันนี้เรายังอยู่กับหัวข้อ คล้ายๆเดิมเนาะว่าเมื่อลูกค้าไม่ต่อสัญญาเนี่ย เอเจนซี่ต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งครั้งที่แล้วเนาะเราก็บอกว่าเหตุผลที่ลูกค้า ยกเลิกสัญญาหรือไม่ต่อสัญญานะมีอะไร แต่วันนี้เราจะพูดถึงว่าเฮ้ยเมื่อลูกค้าต้อง ยกเลิกสัญญาจริงๆเนี่ยในฝั่งเอเจนซี่หรือฝั่งฟรีแลนซ์เองเนี่ยเรื่องถึงฝั่งลูกค้าอีกนิดหน่อยเนี่ยต้องทำอะไรบ้างหลังจากนี้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบว่าไม่ทำต่อแล้วจบเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนะเป็นแบบนั้นนะเนาะมันต้องแบบมีกระบวนการอะไรที่ต้องทำต่อที่มาพูดถึงตรงนี้ปุ๊บไม่ใช่แบบว่าเลยยังอยู่กับตรงนี้เนาะมันเอามาทำคอนเทนต์ได้แล้วรู้สึกแบบ ในสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันเหมือน checklist ตรงนี้เนาะโอเคเราก็มาบอกกันว่าทางฝั่งเอเจนซี่ขนาดโดยเฉพาะขนาดเล็กนะหรือว่า ฟรีแลนซ์เองเงี้ย ก็ต้องทำอะไรต่อบ้างครับ ซึ่งอันดับแรกเลยเนาะ คือต้องส่งมอบงานให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นพวก report งาน routine ทั่วไปงาน Optimize หรืออะไรพวกนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาเนาะจนถึงวันที่ครบกำหนดสัญญา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะจากกันด้วยดีหรือไม่ก็ตามเนาะในที่นี้คือเราต้องเป็นมืออาชีพดีในที่นี้คืออาจจากกันตามปกติอาจจะจากกันไม่ดีไม่ถึงขนาดแบบฉีกสัญญาหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ต่อนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้ค่ะ ทางฝั่งเอเจนซี่หรือฟรีแลนซ์เองเนี่ยก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพเนาะให้บริการตามครบกำหนดสัญญาที่ตกลงกันไว้ให้เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นการ ทำ Digital Marketing Optimization ทำคอนเทนต์หรือว่า พวกงาน report งานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอะลูกค้าถ้าไม่ต่อสัญญาเนาะเขาจะมักจะบอกล่วงหน้ากันอยู่แล้วน้อยมากที่จะแบบว่าเฮ้ยบอกวันนี้ยกเลิกวันนี้ มันแทบจะไม่มีอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากๆเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีสัญญากันอยู่แล้วเนาะถ้าไม่สัญญาก็จะเป็นแบบโอเคต้องบอกอย่างน้อยล่วงหน้าเพราะว่าจะได้มีเวลาเตรียมตัวทันเนาะ ซึ่งทางฝั่งเอเจนซี่อย่างที่บอกก็คือ เราอยากให้ บริการส่งมอบงานอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยเพราะว่า อย่าลืมว่าลูกค้าเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำกับเราต่อแล้วถึงแม้เขาจะมีเหตุผลที่เขายกเลิกแต่ถ้าเราลูกค้าได้รับบริการที่ดีจนถึงวันสุดท้ายแล้วเนาะเขาก็มีโอกาสบอกต่อเราให้กับคู่ค้าต่างๆได้เหมือนกันถึงแม้จะแบบ เลิกทำกับเราก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าละเลยว่าไม่ว่างานอัปเดต report คำแนะนำ recommendation ต่างๆเนาะก็ให้ทำถึงวันสุดท้ายนั่นแหละ ต่อมาก็คือข้อที่2อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยคือจัดการเรื่อง access ต่างๆให้เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็นเพจเว็บไซต์โซเชียลมีเดียต่างๆรวมถึงเครื่องมืออื่นๆด้วยซึ่งการยกเลิกการทำ Digital Marketing อะเนาะ หลายๆคนน่ะพอ เขาเรียกอะไรพอจะนึกภาพออกแล้วต้องขอในตอนทำอะเนาะตอนทำเริ่มแรกต้องขอสิทธิ์ access นู่นขอเข้าอีเมลนี่ขอสิทธิ์อันนั้นสิทธิ์อันนี้Google My Business ดึงอะไรพวกนี้เข้ามาหรือว่า Account ต่างๆของโซเชียลมีเดียเกิดทั้งหมด LINE OA อะไรพวกเนี้ย เยอะใช้คำว่าเยอะเหมือนกันอะแต่คนมักจะหลงลืมว่าตอนเลิกทำกันแล้วคือการถอนการติดเขาเรียกว่าถอน access ออก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งลูกค้าเองหรือแม้กระทั่งเอเจนซี่เองก็คากันไว้แบบนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องคากันไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง โดยปกติแล้วเนาะ ทางฝั่งเอเจนซี่เองเนี่ย เมื่อขอสิทธิ์เข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถถอนสิทธิ์ได้นะโดยปกติแล้วมีค่อนข้างเยอะถอนสิทธิ์นี่คือถอนเอาเฉพาะตัวเราเองออกหรือว่าถอนเฉพาะแบบ business ของเราออกเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าอันนี้ทำได้หมดเลยแต่อันนี้ส่วนตัวนะคือ LINE OA อ่ะไม่แน่ใจว่าเราไม่ได้ใช้แบบ business account เนาะปัจจุบันนี้คือเพิ่มเป็นที่เป็นไม่ใช่แอดมินอ่ะ แล้วเราจะเอาออกตัวเราออกเองอ่ะไม่ได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหมต้องให้แบบลูกค้าเป็นคนที่ generate แล้วก็เตะเราออกให้มันก็ลำบากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าลืมว่าพวก ad account ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Meta Ad Account TikTok Ad Account Google Ad Account หรือว่า Social Media ที่เป็น Ad Account อื่นๆที่ไม่ใช่เพจหรืออะไรพวกนี้เนาะ ต้องดูไปดูก่อนว่าสัญญาเริ่มต้นเป็นยังไง ว่าถ้าสัญญาเริ่มต้นว่าเอเจนซี่เป็นคนสร้างแล้วก็เอเจนซี่เป็นเจ้าของ Ad Account นั้นๆแน่นอนว่าเอเจนซี่ก็เป็นเจ้าของ Ad Account นั้นๆไม่ต้องคืนให้ลูกค้าแต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันที่ เอเจนซี่อ่ะขอสิทธิ์ access Ad Account ลูกค้า ขอสิทธิ์ access Account ของลูกค้าปุ๊บก็คือใช้เงินบน Ad Account ของลูกค้า run อันเนี้ยก็จะทางเอเจนซี่ก็ต้องคืน Ad Account ให้ลูกค้าโดยการถอนสิทธิ์ตัวเองออกไม่งงเนาะมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ คือพวกเนี้ยมันจะต้องจำเป็นนิดนึงแล้วก็อีกนิดนึงคือสุดท้ายก็คือพวกตระกูล Pixel หรือโค้ด Google Tag Manager ต่างๆGoogle Analytics GA อะไรพวกเนี้ย ก็คือต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะว่าใครเป็นเจ้าของสิทธิ์เอเจนซี่หรือว่าเป็นลูกค้าถ้าลูกค้าเป็นเจ้าของสิทธิ์คืนให้ลูกค้าทั้งหมดแต่ถ้าเอเจนซี่เป็นลูกของสิทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องคืนแต่ว่าถอนพวกโค้ดออก เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แนะนำว่าอย่าละเลยนะเพราะว่าการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆหรือการคาสิทธิ์ไว้พวกเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องว่างในการทำผลประโยชน์ได้ใช้คำนี้ดีกว่าอันนี้ทางฝั่งลูกค้าด้วยนะทางฝั่งเอเจนซี่ด้วย อ่ะเช่นสมมติว่าเอ้ยเราคาเพจเนี่ยไว้นานมากแล้วเราสามารถ generate เพจ A สมมติเพจ A นะ retargeting เพจ A เนี่ยคนที่เคย engage เพจเนี่ยไปให้เพจ B ใช้งานได้นะ เดี๋ยวบอกคิดดูถ้ามันเป็นแบบเอ้ยมันไม่ควรคาสิทธิ์เอาไว้ไงเราถึงบอกว่ามันไม่ควรคาสิทธิ์เอาไว้อะ เพราะว่ามันไม่ควรจะ มันแปลกอะอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ทำกับเอเจนซี่นั้นๆแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็อย่างนึงคือหนักสุดการให้สิทธิ์ระดับใหญ่สุดเอาไว้อะไรเงี้ยเพิ่มลดคนได้นี่ก็ต้องระวังบางคนบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่มีใครทำกันหรอกอันแน่นอนว่าไม่มีใครทำกันหรอกแต่ว่าป้องกันไว้ก่อนแน่นอนว่าเอเจนซี่เอาตัวเองออกแล้วถูกปะถ้าสมมติเอเจนซี่เอาตัวเองออกแล้วแล้วหลังจากนั้นลูกค้าเกิด อดีตลูกค้าใช่ไหมอดีตลูกค้าเกิดเพจโดนแฮ็กนั่นนู่นนี่โดนคนเพิ่มคนอะไรเงี้ยเราเป็นเอเจนซี่ที่ทำมาก่อนเขาก็ ไม่สามารถที่จะมาไอ้นี่กับเราได้ถูกปะเพราะเราเป็นคนถอนสิทธิ์ออกไปหมดแล้วถูกไหม แต่กลับกันว่า ถ้าลูกค้าอะไรเงี้ย ก็ต้องตรวจเช็คสิทธิ์นิดนึงว่าเรามีสิทธิ์ของใครอยู่บ้างแบบบางคนบางเพจเนี่ยทำหลายเอเจนซี่โอ้โหสิทธิ์เยอะมากโอ้โห คนขอสิทธิ์ access เยอะมากจนแบบไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว ช่วงแรกเอาเข้าอ่ะไม่เท่าไหร่แต่พอเราเลิกทำแล้วไม่ได้เอาออกอ่ะจะงงว่านี่คนนี้ใครคนนี้หน้าที่อะไรตำแหน่งเกี่ยวกับอะไรต้องมานั่งไล่เอาออกแล้วแบบมานั่งไล่ว่าใครทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยงงเหมือนกันนะบอกก่อน แนะนำว่าจากการสิทธิ์ access page เว็บไซต์โซเชียลมีเดียพิกเซลอะไรพวกเนี้ย add account ให้เรียบร้อยเลย ต่อมาข้อที่3ก็คือทางฝั่งเอเจนซี่ก็อย่าลืมเก็บเงินตามระยะเวลา invoice ให้เสร็จสิ้นส่วนลูกค้าก็มีหน้าที่คือชำระระยะเวลาตาม invoice ให้เหมือนกัน แน่นอนว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่อะเนาะถึงแม้ว่าลูกค้าจะเลิกทำ Digital Marketing ไปแล้วก็ตามเนาะแน่นอนว่าการเรียกเก็บเงินยังมีอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่เก็บเงินในที่นี้ก็คือทำไปก่อนแล้วค่อยเรียกเก็บเงินในเดือนหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดอะเนาะไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยเลิกทำเดือนนี้หยุดเดี๋ยวนี้เลยต่อให้หยุดเดี๋ยวนี้มันก็จะมี เขาเรียกว่า billing ที่ออกมาเรียบร้อยแล้ว invoice ที่ออกมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่พูดตามตรงว่าฝั่งเอเจนซี่หรือฝั่งฟรีแลนซ์เองอะไรพวกเนี้ยนะ ก็เขาเรียกว่าไม่พลาดหรอกเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องใหญ่ก็พูดกันตามตรง ไม่ค่อยพลาดหรอกส่วนทางฝั่งลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องมีชำระเงินตามใบเขาเรียกว่าตามใบแจ้งหนี้ที่ระบุคุยกับบัญชีให้เรียบร้อยแน่นอนว่าจะจากลากันแบบแนะนำยิ่งถ้ามันแบบดีแล้วคนยิ่งชำระให้ตรงเวลาเนาะถึงแม้จะเป็นแบบไม่ดีแบบผิดใจกันเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ใช่เรื่องที่ฉีกสัญญากันยุ่งแบบใหญ่มากก็ชำระเงินตามอินวอยซ์พยายามอย่าดึงเชงกันเลยกราบ <laughs> ขอแล้วขออีกอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้สึกว่าเราจากกันได้ด้วยดีรู้สึกว่าตรงนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อมาก็คือสุดท้ายและข้อ4ก็คือว่าตรวจเช็คสัญญาว่าต้องมีอะไรที่ส่งมอบบ้างจริงๆอันเนี้ยมันควรจะไปอยู่ข้อแรกนะแต่ว่าที่เรามาไว้ข้อสุดท้ายอ่ะเพราะว่ามันเหมือนมาทวนอีกทีนึงว่าเฮ้ยปกติแล้วการที่ลูกค้าไม่ต่อสัญญามันแบบว่าส่วนใหญ่นะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากแบบว่าอย่างที่บอกไปลูกค้าที่แบบไม่ต่อสัญญาคือเอาไปทำเองบ้างหรือว่าแบบว่า performance เราแบบไม่เป็นไปตามเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบโอ้โห ถึงขนาดเรื่องใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งการที่เรามาอ้างอิงสัญญาว่าเราต้องส่งมอบอะไรบ้างอะนะก็คือจะได้ไม่ตกหล่นเป็นเหมือน checklist อีก checklist หนึ่งนั่นเองว่าโอเคทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกค้าก็คืออาจจะมี checklist ให้ทางเอเจนซี่ช่วยดูให้หน่อยว่าอันเนี้ยทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็แน่นอนว่าทำไมถึงต้องแบบมีขั้นตอนต่างๆเมื่อลูกค้าทำเริ่มทำ Digital Marketing หรือแบบไม่ได้ต่อสัญญาแล้วเนาะ ก็คือก่อนทำก็มีแผน เลิกทำก็ต้องมีแผนจ้า ส่งมอบงานประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแล้วเนาะยังเป็นการ protect ป้องกันตัวเองทางฝั่งเอเจนซี่ด้วยเพราะถ้าเราไม่ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องอนาคตอาจเกิดปัญหาได้เนาะ แต่ถ้าเราดำเนินการอย่างถูกต้องแล้วว่าเราไม่ต้องกังวลเลยส่วนทางลูกค้าเองแน่นอนเพื่อป้องกันนำ audience หรือแบบอะไรเงี้ยไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรอะไรเงี้ย จะได้แบบเขาเรียกอะไรรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ